ตอนอยู่ตลาดนะโดนหมาไล่หรือเปล่า
โอ้ย โอ้ยฉี่แตกจริงด้วย
กลัวเลยเหรอ
กล้วย ฉี่แตก โอ้ยกลัวมากเลยน่าสงสาร อุ้ยอะไรอะลูก
ปล่อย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 
โอ้ยอึอึแตก
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ปล่อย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 
ใช่ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมอะลูก
ไม่เป็นไรปล่อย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 
อ๋อโอเค
ปล่อยจนกว่าจะนิ่ง
ตัวแรงมากดุมาก
โดดลงเลยเหรอ
เขากระโดดแบบดีดเลยอะอืม อุ้ย
เอ้ยหำ
อุ้ย
หนักกว่าเพื่อนเลย
ดุมากแต่เมื่อก่อนเขาไม่ขนาดนี้นะ ตอนนี้คือ น้องไข่หำดุมากเลยทุกคนดุกว่าพี่หวานดุกว่าพี่ไข่ขาวดุกว่าทุกตัว เมื่อกี้มีกระโดดใส่พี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 ่ๆด้วยไม่รู้พี่ๆแบบโดนข่วนไหม <laughs> ดุมาก ดุที่สุด